ครับ โลมา Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล้วยแดงอินโดนะครับ กล้วยด่าง สวยๆเลยครับอันต้นนี้ครับ ต้นนี้สวยมาก ดูนะครับ
เมล็ดมันขยายพันธุ์
รีวิวให้สวยๆไปเลยดูโคนมัน
ร่วงแล้วเดี๋ยว
อันนี้อยู่ในกระถางนะครับเพิ่งแยกหน่อมา
แดดเลย
ราคาก็ไม่แพงก็คุยกันนะครับ
ต้องการแดด100%
สวยๆเลยพี่ โอ้โห
แต่จะมากแต่มันจะมากกระถางหนึ่งโห
อย่างเนี้ย ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว
แต่ก็สวยนะแต่ลงดินได้ก็แยกได้หมด
โอ้โห ครับผม
แป๊บเดียวหนู
สวยมากครับ ดูใบ
อย่าให้ขาดน้ำนะ
แดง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 โอ้โห
อย่าให้ขาดน้ำ
แดงสวย
อ๋อนั้นแล้วก็
ให้พอดี
ลูกค้ากำลังเข้าเลย รีวิวให้ดูเลยจัดๆเลย
อันนี้20
โอเค
ผมเอาให้ไปต้นหนึ่ง
ครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โลมา Channel ครับผม โอเค สวยมากเลย ปิ้ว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 อยู่
น่าจะเป็นพรุ่งนี้
โอเคครับ สวัสดีครับ